คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมช่างเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไรหากวันใดไม่เห็นดวงหน้า เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอนแสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ
นายล้ำและพระยาภักดีในอดีต ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน คอยช่วยกันในยามทุกข์ ยามสุข แต่การที่ทั้งคู่สนิทกันนั้น ก็ไม่ได้ทำให้นิสัยของทั้งคู่เหมือนกันแต่อย่างไร นายล้ำเป็นคนที่หล่อเหลา อัธยาศัยดี แต่ข้อเสียของเขาคือเขาเป็นคนที่เจ้าชู้และชอบดื่มสุรา จึงทำให้หน้าแก่กว่าวัย ทำงานราชการก็คดโกง แถมยังลักลอบค้าฝิ่น ส่วนพระยาภักดีหล่อเหลาไม่แพ้กัน แต่เป็นคนเยือกเย็น สุขุม มั่นคง หากรักหญิงใดแล้วก็ไม่อาจเปลี่ยนใจไปรักผู้ใดได้อีก แต่แล้วเรื่องราวก็ดำเนินมาจนถึงวันนี้ วันที่เกิดเหตุที่ทำให้ทั้งสองต้องมัวหมองกันด้วยเหตุที่ว่าหมายปองผู้หญิงคนเดียวกัน
แม่นวลจ้ะแม่นวลแม่นวลอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่จ้ะพี่ลำมีอะไรหรือเปล่าจ้ะพี่ลำ
วันนี้พี่เอาปลามาฝากจ้ะแล้วก็ขอฝากท้องด้วยอาหารฝีมือของแม่นวลได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยจ้ะพี่ลำเดี๋ยวฉันเนี่ยไปเตรียมขนาดให้สุดฝีมือเลย
ขอไวๆแหละแม่นวล
ได้สิจ้ะพี่ลำ เอ้าวันนี้เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้ากำลังกินข้าวฝีมือแม่นวลเลยจ้ะ และเองล่ะ มาทำอะไร
ข้าก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอก ข้าแค่อยากมาเฉยๆแต่นี่เจ้าหมายปองแม่นวลหรือ
เองนี่รู้ใจข้าเสียจริง ข้านี่แหละ หมายปองแม่นวล
ชอบใครชอบไหม
ข้าชอบแม่นวล
นี่พวกพี่ไม่เหตุอันใดกันหรอจ๊ะ
แม่นวลมาแล้วก็ดีจ้ะ แม่นวลอ่ะ จะมีใจให้กับข้า หรือว่าหลวงคำทร
ข้าเลือกพี่จากพี่ล้ำ ถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะแม่นวล เจ้าจะได้สิ่งที่แม่เลือก ข้าจะไม่ไปขัดขวางความรักของเจ้า
หลังจากนั้นนายล้ำและแม่นวลก็ได้แต่งงานกัน ถึงอย่างไรนั้นนายล้ำก็ไม่อาจเลิกนิสัยเจ้าชู้ของตนได้ และยังคงดื่มสุราจัดเช่นเดิม
แม่นวล แม่นวลอยู่ไหนออกมารับข้าที
โอ๊ยพี่ล้ำฉันเนี่ยท้องลูกของเราแล้วนะ พี่อ่ะก็ควรตั้งใจทำงานให้มันมากกว่านี้ซะหน่อย ฉันขอล่ะถ้าพี่เนี่ยมาเห็นกันหน้าฉันเห็นกันหน้าลูกซะหน่อยถือว่าฉันขอเถอะนะ
โอ๊ยไม่ต้องพูดมากหรอกแม่นวล โอ๊ยปวดหลัง
โอ๊ยพี่ล้ำหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
วันหนึ่ง นายล้ำได้นำฝิ่นไปว่าจ้างให้ชาวบ้านนำไปขายต่อในสถานที่ที่ลับตาผู้คน
ยานี่มันโคตรแรงเลยว่ะ โอ้ย ไม่แรงจังเลย ตัวนี้ทำน้อง
นี่เองนี่เองนำฟิล์มไปขายในตลาดที่ และนำเงินกับแม่ข้าด้วย อย่าติดกินนะพวกเอง
มาแล้วเดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับนะ
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ เฮ้ย พวกมันทำอะไรกันวะ มองไม่ชัดเลย ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยนั่นมันฝิ่นปะวะ มันฝิ่นนี่ คุณตำรวจขอรับคุณตำรวจพอดีว่าผมเนี่ย พบเจอพวกคนขายฝิ่นอยู่ที่ชุมชนครับ
ที่ใดล่ะ
ตามข้ามา นี่อยู่นะอยู่กันเลยพวกตัวเอง
ทำไงดี นั่งลง นั่งลง นั่งลง
กฎบ้านกฎเมืองเขาค้าขายฝิ่นกันไปหมดแล้ว ไปนอนในคุกกันเสียให้หมด ไปเลยไป
ลุกลุกขึ้นลุกลุกลุก เอาไปไปกันให้หมดเลย ไปเข้าคุกให้หมดเลย
หลังจากที่นายล้ำถูกจับเข้าคุกนั้น เมื่อแม่นวลทราบข่าวก็เสียใจยิ่งนัก
คนนี้เหรอที่ฉันคิดว่า เขาเหมาะกับการเป็นพ่อของลูก พี่ลำเอ๋ย ลำพังในฉันตอนนี้ ก็ไม่มีเรี่ยวแรงมากพอที่จะดูแลแม่หนูนี่เพียงลำพัง หากหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่แล้ว แล้วฉันจะอยู่ยังไง ในเมื่อไม่มีพี่
เมื่อแม่ละอออายุได้2 เดือน แม่นวลเริ่มป่วยหนักขึ้นทุกที จึงไปขอความกรุณาพระยาภักดีนฤนาถ
ท่านพญาภักดีเจ้าคะดิฉันมาขอความกรุณารับเลี้ยงลูกสาวของดิฉันเป็นบ่าวเสียก็ได้ลำพังดิฉันตอนนี้ก็คงมีบุญได้หายใจอีกไม่นานหรอกเจ้าค่ะ
ได้สิข้าจะรับเลี้ยงเจ้าหนูนี่ไว้เอง แล้วเจ้าหนูนี่ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อแม่ละออเจ้าค่ะ ดิฉันกราบขอบพระคุณท่านพญามากเลยนะเจ้าค่ะที่เมตตาดิฉันกับลูกสาวของดิฉัน
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวข้าจะส่งเสียเลี้ยงดูเจ้าหนูนี่เอง เพราะฉะนั้นเจ้าวางใจได้
ดิฉันกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะเจ้าค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานนัก แม่นวลก็ได้สิ้นใจลง เวลาผ่านไปนานนับ15 ปี นายล้ำได้หลุดพ้นจากคดีที่ตนเคยก่อไว้ และสืบสวนเรื่องราวจนทราบว่า แม่ละออบุตรสาวของตนนั้นได้มาอาศัยอยู่กับพระยาภักดีนฤนาถ
ท่านพญาภักดี ท่านพญาภักดี ท่านอยู่หรือไม่
ท่านมาหาผู้ใดขอรับ
ข้ามาหาท่านพญาภักดี ท่านอยู่หรือไม่
ท่านพญายังไม่กลับมาขอรับ ท่านจะกลับมาช่วง5 โมงเย็นขอรับ
ข้าขอเข้าไปนั่งข้างในได้หรือไม่
เออ ได้ขอรับ งั้นเชิญเข้ามาตามกระผมเลยขอรับ
เอ็งจะไปทำอะไรก็เชิญ ข้าไม่ขโมยของหรอก
ครับ
นี่เอ็งไม่เชื่อข้าหรอ ถึงหน้าตาข้ามันจะโทรมลงแบบนี้ แต่ตระกูลของข้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าท่านพญาภักดีหรอกนะ
ครับ
เมื่อพระยาภักดีกลับมายังเรือน
ท่านพญาภักดีมีคนมาขอพบขอรับ
มาหาฉันรึ
ครับ ท่านคงจะจำคนอย่างกระผมไม่ได้หรอก
ผมนี่เป็นผู้ใดกันล่ะ ชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร
ผมนายล้ำทิพเดชะครับ
นายล้ำเองหรือ เองเปลี่ยนไปจนข้าจำไม่ได้ เจ้าสบายดีหรือเปล่า
ก็ไม่สบายดีเท่าไหร่หรอกขอรับ กระผมไม่อาจสู้หน้าใครในพระนครได้เลย กระผมมันก็แค่คนขี้คุก
หากเจ้าจะกลับตัวก็ไม่สายไปหรอก
ที่ผมมาวันนี้เพราะอยากให้ลูกเรียกผมว่าพ่อสักครั้ง
ไม่ได้หรอก แม่ละออน่ะ แกวาดภาพพ่อของแกไว้ เดี๋ยวเองน่ะ จะเสียน้ำใจเปล่าๆ
ไม่ได้หรอกครับ กระผมต้องบอกความจริงในวันนี้
เอ็งพูดให้รู้เรื่องสิวะ ข้าบอกว่าไม่ให้บอก บอกไม่ได้ ก็จงฟังให้เข้าใจ เอ็งจะเอาเท่าไหร่เอ็งก็ว่ามา
อะไรกัน ทำไมท่านพญาพูดกับผมเช่นนี้
เอ็งจะรออยู่ทำไม บอกข้ามาเถอะ
แหม ข้าก็ไม่ขอมากหรอก
งั้นข้าให้เอ็ง100 ชั่ง แต่เอ็งห้ามบอกความจริงแก่แม่ละออ
ตามที่ท่านเจ้าคุณจะต้องการเลยครับ
เอ็งอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้าล่ะ
ขอรับ สวัสดีค่ะคุณพ่อลูกกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะท่านเจ้าคุณ
นี่เพื่อนของลูกเองนะเจ้าคะ
งั้นข้าลาก่อนนะแม่ละออ ข้าลาก่อนนะคะท่านเจ้าคุณ
สวัสดีเจ้าค่ะ
นี่นายล้ำเพื่อนพ่อเองสมัยหนุ่มๆ
กราบสวัสดีค่ะคุณอา ดิฉันชื่อละออนะเจ้าคะ หากคุณไม่รังเกียจ ขอเชิญมารดน้ำสังข์ดิฉันในสัปดาห์หน้าด้วยนะเจ้าคะ เออ แม่หนู จะแต่งงานแล้วเหรอ แต่งกับใครรึ แต่งทองคำเจ้าค่ะ ลูกท่านพญาสุขเกษม ฉันอยู่ที่นี่ไม่ถึงวันแต่งงานหรอก ต้องรีบกลับพิษณุโลก ก็ขอให้แม่หนูมีชีวิตที่ดีนะ ขอบพระคุณค่ะ คุณอา คุณอาคงจะเป็นเพื่อนกับคุณพ่อใช่หรือไม่เจ้าคะ ฉะนั้นคุณอาคงจะรู้จักกับคุณพ่อมาก เจ้าคุณพ่อบอกว่าท่านเป็นคนนิสัยดีเหลือเกิน มุ่งมานะทำงานอย่างแข็งขัน ดิฉันภูมิใจเสียยิ่งนัก ถึงแม้จะไม่เคยเห็นหน้าท่านเลย
ใช่จ้ะแม่หนู แม่ละออเจ้าคะ ถึงเวลาเข้าครัวแล้วเจ้าค่ะ
งั้นดิฉันขอตัวเข้าไปในครัวก่อนนะเจ้าคะ ถ้าฉะนั้นฉันขอมอบแหวนวงนี้ของแม่นวลให้แก่แม่ละออ
ได้สิ ฉันจะมอบแหวนวงนี้ให้แก่แม่ละออเอง เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
กราบสวัสดีครับคุณอา วันนี้คุณพ่อติดสารราชการด่วน คงจะไม่ได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยครับ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาทานอาหารด้วยกันใหม่ก็ได้ นี่นายล้ำเพื่อนอาเอง
สวัสดีครับท่านคุณอา
ไหว้พระเถอะพ่อเอ้ย งั้นกระผมขอตัวกลับก่อนนะขอรับ
เขาเช็คเขาเช็ค
Yes ใบบุญ
วาง ลงนั่งลงนั่งลงแซ่นั่งลงให้หมดเลยลงนั่งลงนั่งลงเลย
ระหว่างที่คนอื่นเขาถ่ายละครนะคะผู้กำกับเราทำการ eating or eating
โอ้ยเมา กูเมา อ้าวแล้วนี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ข้าก็มารอกินฝีมือของแม่ เฮ้ยฝีมือฝีมือ
มึงมากินอะไร
งั้นก็วัดกันให้รู้ไปเลยว่าแม่หนูอะจะเลือกใคร แม่โทรมากันดีแล้วจ้ะ
มาร่วมต่างๆนะคะ ดูค่ะ eating or eating ค่ะ
ท่านพญาภักดีเจ้าคะดิฉันมาขอความกรุณารับเลี้ยงลูกสาวของดิฉัน จะรับเลี้ยงเป็นบ่าวสาวของบ่าวแสน
ยานี่มันโคตรแรงเลยว่ะ
เฮ้ย พวกมันทำอะไรกันวะ
นี่ไงอยู่กันเลยพวกตัวเอง กดบ้าน
พวกมันทำอะไรกันวะ มองไม่ชัดเลยไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า
มีนา มีนา นี่เพื่อนของลูกเองนะเจ้าค่ะ ผิดบทเอาไว้
นี่นายล้ำเพื่อนอาเองสวัสดีค่ะเฮ้ย
สวัสดีค่ะท่านเจ้าคุณ มึงจะว่าหาอะไร ถึงเวลาเข้าครัวแล้วเจ้าค่ะ แรงมาก
เฮ้ย มันทำอะไรกันวะ